สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพี่ก้อยจะมาทำอาหารง่ายๆนะคะก๋วยจั๊บญวนนะคะนี่นะคะใน1ซองนี่นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะพี่ก้อยจะเพิ่มโปรตีนโดยใส่ลูกชิ้นอกไก่สับนะคะแล้วก็ทำง่ายมากๆนะคะแล้วก็อร่อยมากๆด้วยค่ะเพราะเส้นเขาเหนียวนุ่มมากเดี๋ยวเรามาแกะซองดูค่ะว่าในซองมีอะไรบ้างนี่นะคะในซองนะคะเขาก็จะมีนะคะ นี่ เส้นก๋วยจั๊บนะคะ อันนี้หอมเจียว พริกป่น อันนี้ก็จะเป็นน้ำเครื่องปรุงนะคะที่เราจะใส่ไปในน้ำเดือดนะคะอันนี้เป็นหมูยออบแห้งนะคะแล้วก็ มีต้นหอมนะคะโอเคเดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะคะ นี่นะคะ1ซองนะคะ150 กรัมนะคะให้พลังงานนะคะ200 แคลอรี่นะคะ นี่นะคะ150 กรัมใครสนใจสั่งที่พี่ก้อยได้นะคะพี่ก้อยเป็นตัวแทนในการขายก๋วยจั๊บอยู่นะคะโอเค นะคะแล้วก็จะแกะน้ำซุปใส่ค่ะ มันเป็นผงน้ำซุปนะคะ ใส่ไปเลย น้ำซุปนี่หอมพริกไทยมากๆเลยนะคะอย่าลืมนะคะใครสนใจก็สั่งซื้อที่พี่ก้อยได้นะคะอย่างต่ำนะคะ3ซองนะคะสั่ง3ซองนะคะแล้วก็จัดส่งให้ทั่วประเทศเลยค่ะอยากให้ชิมจริงๆค่ะอร่อยจริงๆ พอน้ำเริ่มเดือดนะคะพี่ก้อยก็จะใส่ ลูกไก่นะคะที่ปั้นเป็นก้อนนะคะอันนี้ล้างมือแล้วนะคะ ใส่ไป ให้มีโปรตีนนะคะเพราะว่าพี่ก้อยก็ยังไดเอทอยู่นะคะแต่ว่า มื้อเช้าวันนี้เราก็ เลือกกินเส้นแบบนี้ได้ค่ะ น้ำกำลังเดือดอยู่นะคะแล้วก็เขามีหมูยออบแห้งด้วยนะคะ ชิ้นใหญ่เลยพี่ก้อยก็จะ ตัดแล้วก็จะใส่ไปด้วยนะคะ อันนี้ได้เวลาใส่เส้นแล้วค่ะ เส้นใส่โอ้โหเส้นเขาแบบเยอะมากเลยนะเนี่ยดูสิ เยอะเลยอ่ะคืออิ่มเลยอ่ะชามนึง เหมาะกับยุคประหยัดอย่างนี้มากๆเลย นี่ค่ะโอ้โหเส้นเหนียว นุ่มเลยนะคะเพื่อนๆจะสังเกตได้เห็นไหม เส้นแบบเหนียวนุ่มเลยอ่ะ เยอะมาก นี่ลูกชิ้นไก่ของเรา อิ่มเลยค่ะ คือคาร์โบไฮเดรตในมื้อเช้าเนี่ย สำคัญมากเลยนะคะ ก็คือเราจะทานเป็นแป้งขาวก็ได้ หรือจะเป็นพวกข้าวกล้อง คือเขาเรียกอะไร คาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนก็ได้ค่ะ หรือจะเป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงเดี่ยวก็ได้นะคะ ถ้าใครไม่ซีเรียสนะคะ แต่ถ้าอยู่ในช่วง diet ก็เปลี่ยนจากเส้น หรือใครซีเรียสจะเปลี่ยนจากเส้นเนี่ยเป็นเส้นข้าวกล้องหรือเส้นบุกก็ได้นะคะ แต่เนี่ย เส้นก๋วยจั๊บเขาอร่อยมากจริงๆ ไม่ควรพลาด จะใส่ผักชีนะคะ ที่มีอยู่ในซอง นะคะ เสร็จแล้ว ร้อนๆเลยค่ะ ก็จะใส่เส้นนะคะ เห็นไหมคะ เส้นเหนียวนุ่ม น่ากินมากเลยอะ แล้วพี่ก้อยก็จะใส่กระเทียมด้วยนะคะหอมเจียว ถ้าใครมีผักเพิ่มก็ใส่ผักเพิ่มนะคะ เห็นไหม น่าทานมากเลยอ่ะ หอมมากเลย หอมกระเทียมพริกไทยของน้ำซุปนะคะ
และพี่ก้อยจะเพิ่มโปรตีนอีกหน่อยนะคะ ด้วยไข่1ใบค่ะ มันน่าทานมากๆเลยใช่ไหมคะ จะบอกว่าอร่อยมากๆจริงๆค่ะ ซื้อติดบ้านไว้ในช่วงโควิดนะคะ ไม่ต้องออกไปไหน โอเค วันนี้พี่ก้อยไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ